บทที่ 2 การจำแนกและองค์ประกอบของสารบริสุทธิ์ เรื่องที่ 5 การจำแนกสารบริสุทธิ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1 อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างธาตุและสารประกอบ 2 แยกน้ำด้วยไฟฟ้าและอธิบายผลที่ได้จากการแยกน้ำด้วยไฟฟ้า
สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกครั้งนะคะ กับครูสวรรยาผิวบุญเรืองค่ะ จาก 4 เรื่องที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ ได้แก่ จุดเดือด จุดหลอมเหลว ความหนาแน่น และการจำแนกประเภทพลาสติก ซึ่งเราได้นำสมบัติทางกายภาพของสารบริสุทธิ์ และสารผสม มาใช้ประกอบการจัดการเรียนรู้สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการจำแนกสารบริสุทธิ์นะคะ
ทบทวนความรู้ก่อนเรียน 1 สารบริสุทธิ์จะมีจุดเดือด จุดหลอมเหลว และความหนาแน่นคงที่ถูกหรือผิดคะกด pause เพื่อหยุดคิด กด play เพื่อทำต่อ 1. สารบริสุทธิ์จะมีจุดเดือด จุดหลอมเหลว และความหนาแน่นคงที่ถูกค่ะ สารบริสุทธิ์เป็นสารที่ประกอบด้วยอนุภาคชนิดเดียวกันทั้งหมด เช่น ธาตุหรือสารประกอบที่ไม่มีสิ่งเจือปน ด้วยเหตุนี้สารบริสุทธิ์จะมีคุณสมบัติทางกายภาพคงที่ 2. สารผสมจะมีจุดเดือด จุดหลอมเหลว และความหนาแน่นไม่คงที่ถูกหรือผิดคะ กด pause เพื่อหยุดคิด กด play เพื่อทำต่อ 2. สารผสมจะมีจุดเดือด จุดหลอมเหลว และความหนาแน่นไม่คงที่ ถูกต้องค่ะ สารผสมเป็นสารที่ประกอบด้วยสารตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปผสมกัน โดยไม่มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นระหว่างกัน เช่น น้ำเกลือ หรืออากาศ ซึ่งในสารผสมจะมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากสารบริสุทธิ์ โดยมีจุดเดือด จุดหลอมเหลว และความหนาแน่นไม่คงที่ 3. สารละลายโซเดียมคลอไรด์เป็นสารบริสุทธิ์ ถูกหรือผิดคะ กด pause เพื่อหยุดคิด กด play เพื่อทำต่อ 3. สารละลายโซเดียมคลอไรด์เป็นสารบริสุทธิ์ ผิดค่ะสารละลายโซเดียมคลอไรด์ เช่น น้ำเกลือ ไม่ใช่สารบริสุทธิ์ แต่เป็นสารผสม เนื่องจากประกอบด้วยสารมากกว่า1ชนิด ไม่มีอัตราส่วนคงที่คุณสมบัติทางกายภาพไม่คงที่ 4. ผงตะไบเหล็กและจุนสีเป็นสารผสม ถูกหรือผิดคะ กด pause เพื่อหยุดคิด กด play เพื่อทำต่อ 4. ผงตะไบเหล็กและจุนสีเป็นสารผสมผิดค่ะผงตะไบเหล็กและจุนสีไม่ใช่สารผสม แต่เป็นสารบริสุทธิ์ 5. น้ำมีจุดเดือด 100 องศาเซลเซียส และมีจุดหลอมเหลว 0 องศาเซลเซียส ถูกหรือผิดคะ กด pause เพื่อหยุดคิด กด play เพื่อทำต่อ 5. น้ำมีจุดเดือด 100 องศาเซลเซียส และมีจุดหลอมเหลว 0 องศาเซลเซียส ถูกค่ะ น้ำเป็นสารบริสุทธิ์ มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวที่แน่นอนในสภาพความดันบรรยากาศมาตรฐาน 1 บรรยากาศ หรือ 101.325 กิโลปาสคาล ก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมการแยกน้ำด้วยไฟฟ้า นักเรียนมาทบทวนเกี่ยวกับสมบัติของสารบริสุทธิ์ก่อนนะคะ ว่าสารบริสุทธิ์มีจุดเดือด จุดหลอมเหลว และความหนาแน่นคงที่ แล้วนักเรียนบอกได้ไหมคะ ว่าสารบริสุทธิ์มีกี่ประเภทคะ สารบริสุทธิ์แบ่งเป็น 2 ประเภท ดังนี้ ประเภทที่ 1 คือธาตุ element คือสารบริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยอะตอมชนิดเดียว ไม่สามารถแยกออกเป็นสารอื่นโดยวิธีทางเคมี หน่วยย่อยของธาตุคืออะตอม เช่น โลหะทองแดง Cu โซเดียม Na ทองคำ Au และยังมีธาตุอื่นๆ อีกมากมาย ประเภทที่ 2 คือ 2 สารประกอบ compound คือสารบริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยหน่วยย่อยๆ ที่ยังคงแสดงสมบัติของสารได้ที่เรียกว่าโมเลกุล หรือประกอบด้วยอะตอมของธาตุตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป รวมตัวกันทางเคมีด้วยอัตราส่วนของมวล หรือปริมาตรที่คงที่ สามารถแยกสารประกอบออกเป็นธาตุที่เป็นองค์ประกอบ หรือสารประกอบอื่นได้ โดยวิธีการทางเคมี เช่น กรดไฮโดรคลอริก มีธาตุไฮโดรเจน 1 อะตอม กับธาตุออกซิเจน 1 อะตอม น้ำประกอบด้วยธาตุไฮโดรเจน 2 อะตอม ธาตุออกซิเจน 1 อะตอม และมีหน่วยของสารประกอบเป็นโมเลกุลค่ะ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมแยกน้ำด้วยไฟฟ้า จุดประสงค์ของกิจกรรม คือ แยกน้ำด้วยไฟฟ้าและอธิบายผลที่ได้จากการแยกน้ำด้วยไฟฟ้า โดยมีวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ ตอนที่ 1 หาปริมาตรของแก๊สจากการแยกน้ำด้วยไฟฟ้าโดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ใส่น้ำในถ้วยพลาสติกของเครื่องแยกน้ำด้วยไฟฟ้าจนเกือบเต็ม เติมสารละลายกรดซัลฟิวริกเจือจางประมาณ 6-10 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพื่อช่วยให้น้ำนำไฟฟ้าได้ดีขึ้น แล้วปิดฝาครอบที่มีหลอดแก้วและขั้วไฟฟ้า 2. ใช้ปลายนิ้วปิดรูระบายอากาศที่ฝาครอบแล้วคว่ำถ้วยพลาสติกเพื่อให้น้ำเข้าในหลอดแก้วจนเต็มแล้วหงายถ้วยพลาสติกขึ้นโดยไม่มีฟองอากาศในหลอด 3. ต่อสายไฟจากแบตเตอรี่ขนาด 9 โวลต์เข้ากับเครื่องแยกน้ำด้วยไฟฟ้าให้ครบวงจร สังเกตการเปลี่ยนแปลงในหลอดแก้วทั้งสอง โดยวัดความสูงของก๊าซในหลอดทดลอง ทั้งขั้วบวกและขั้วลบแล้วบันทึกผล 4. เมื่อระดับน้ำในหลอดใดหลอดหนึ่งลดลงเกือบหมดหลอด ถอดสายไฟออก ทำเครื่องหมายแสดงระดับน้ำที่เหลืออยู่ในแต่ละหลอดและแสดงว่าแต่ละหลอดมาจากขั้วใด 5. ระมัดระวังให้ปากหลอดยังคว่ำอยู่ใต้น้ำตลอดเวลา จนกว่าจะทดสอบสารที่อยู่ในหลอดค่อยๆ ดันหลอดและจุกยางออกทางด้านล่างของฝาครอบเก็บขั้วไฟฟ้า ผลของกิจกรรม พบว่าสารในหลอดแก้วที่ขั้วบวก มีฟองแก๊สขนาดเล็กเกิดขึ้นและสะสมที่ปลายด้านบนของหลอด วัดปริมาณสารที่เกิดขึ้นในหลอดขั้วบวก วัดได้ 2 เซนติเมตร สารในหลอดแก้วที่ขั้วลบ มีฟองแก๊สขนาดเล็ก เกิดขึ้นจำนวนมากและสะสมที่ปลายด้านบนของหลอด วัดปริมาณสารที่เกิดขึ้นในหลอดขั้วลบ วัดได้ 4 เซนติเมตร ดังตารางบันทึกผล จากกิจกรรมพบว่าอัตราส่วนของแก๊สในหลอดทดลองที่ขั้วบวกและขั้วลบเท่ากันหรือไม่อย่างไร จากกิจกรรม พบว่าอัตราส่วนของแก๊สในหลอดทดลองที่ขั้วบวกและขั้วลบไม่เท่ากัน โดยขั้วบวกมีระดับแก๊ส 2 เซนติเมตร ที่หลอดขั้วลบมีระดับแก๊ส 4 เซนติเมตร เป็นอัตราส่วน 2:4 หรืออัตราส่วนอย่างต่ำเป็น 1:2 ตอนที่ 2 ทดสอบกับเปลวไฟดังนี้ 6. ทดสอบสารในหลอดจากขั้วบวก โดยใช้ปลายนิ้วชี้ ปิดปากหลอดให้แน่นตั้งแต่ปากหลอดยังอยู่ใต้น้ำ หงายมือขึ้นโดยยังไม่เปิดปากหลอด แล้วใช้ธูปที่ลุกเป็นเปลวไฟจ่อลงในปากหลอดทันทีที่ปลายนิ้วขยับเปิดปากหลอดสังเกตการเปลี่ยนแปลง บันทึกผล 7. ทดสอบสารในหลอดจากขั้วลบ โดยวิธีเดียวกันกับข้อ 6 สังเกตการเปลี่ยนแปลง บันทึกผล ผลการทดสอบพบว่าแก๊สในขั้วบวก ทดสอบด้วยธูปที่มีเปลวไฟ พบว่าไม่เปลี่ยนแปลง แต่เมื่อทดสอบกับแก๊สขั้วลบ พบว่าเกิดเปลวไฟลุกไหม้และมีเสียงดัง และเมื่อทดสอบด้วยธูปที่มีถ่านแดง พบว่าแก๊สในขั้วบวกทำให้ธูปวาบเป็นสีแดง ส่วนแก๊สที่ขั้วลบไม่มีการเปลี่ยนแปลง ดังตารางบันทึกผล จากกิจกรรมนักเรียนคิดว่าสารจากขั้วบวกและขั้วลบเป็นสารชนิดเดียวกันหรือไม่ ทราบได้อย่างไร จากกิจกรรมสารจากขั้วบวกและขั้วลบเป็นสารต่างชนิดกันทราบได้จากผลการทดลอง ซึ่งได้ผลแตกต่างกัน จากกิจกรรมการแยกน้ำด้วยไฟฟ้า สรุปได้ว่าเมื่อผ่านกระแสไฟฟ้าลงไปในน้ำซึ่งเป็นสารบริสุทธิ์ทำให้น้ำสลายตัวได้แก๊ส2ชนิดที่มาจากองค์ประกอบย่อยของน้ำ คือแก๊สที่ติดไฟได้ คือแก๊สไฮโดรเจน และแก๊สที่ช่วยให้ไฟติด คือแก๊สออกซิเจน ในอัตราส่วนคงที่ 1 และสารบริสุทธิ์ที่สามารถแยกสลายเป็นองค์ประกอบย่อยมากกว่าหนึ่งชนิด ซึ่งมีสมบัติแตกต่างจากสารเดิม และมีอัตราส่วนขององค์ประกอบคงที่เรียกว่าสารประกอบ เช่น น้ำโซเดียมคลอไรด์ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นต้น การแยกน้ำด้วยไฟฟ้า electrolysis of water ทำให้เราได้ผลิตภัณฑ์หลัก 2 ชนิด ได้แก่ แก๊สไฮโดรเจน และแก๊สออกซิเจน ซึ่งมีประโยชน์ในด้านต่างๆ ดังนี้ แก๊สไฮโดรเจนนำมาใช้ประโยชน์ดังนี้ เชื้อเพลิงสะอาด ใช้ในเซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน fuel cells เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า โดยปล่อยผลผลิตเป็นน้ำซึ่งเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อุตสาหกรรมเคมี ใช้ในการผลิตแอมโมเนียสำหรับปุ๋ยและสารเคมีอื่นๆ อุตสาหกรรมการกลั่นน้ำมัน ใช้ในกระบวนการแปรรูปน้ำมัน เช่น การผลิตน้ำมันเบนซินและดีเซล อุตสาหกรรมอาหาร ใช้ในกระบวนการเติมไฮโดรเจน hydrogenation เพื่อผลิตน้ำมันพืชที่คงตัว
การแพทย์ ใช้สำหรับช่วยหายใจในโรงพยาบาล หรือในกรณีฉุกเฉิน อุตสาหกรรมเหล็กและโลหะ ใช้ในการเพิ่มอุณหภูมิในกระบวนการหลอมเหล็ก การเชื่อมโลหะ ใช้ร่วมกับอะเซทิลีนในกระบวนการเชื่อมและตัดโลหะ การบำบัดน้ำเสีย เพิ่มออกซิเจนในน้ำ เพื่อสนับสนุนการย่อยสลายของเสียทางชีวภาพ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ